การลำเลียงน้ำของพืช จากข้อมูลที่ค้นหาได้เกี่ยวกับการลำเลียงของน้ำพืชจากหนังสือ อจท วิทย์ ม.1 หน้า 65 ผมสรุปตามหัวข้อที่คุณให้มาได้ดังนี้ครับ 1. ชื่อกิจกรรมการลำเลียงน้ำของพืช วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษากลไกกระบวนการการลำเลียงน้ำในพืช เพื่อเข้าใจบทบาทของท่อน้ำไซเลมในการพาน้ำและแร่ธาตุจากรากไปยังส่วนต่างๆของพืช
เอา วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษากลไกและกระบวนการลำเลียงน้ำในพืช เพื่อเข้าใจบทบาทของท่อน้ำไซเลมในการนำพาน้ำและแร่ธาตุจากรากไปส่วนต่างๆของพืช สมมติฐาน พืชมีระบบท่อลำเลียงน้ำที่ช่วยให้น้ำและแร่ธาตุเดินทางจากรากสู่ยอดได้ดี ดีไหม
แรงดึงจากการคายน้ำที่ใบจะช่วยดึงน้ำขึ้นผ่านท่อไซเลม วัตถุประสงค์ เอ้ย วัสดุอุปกรณ์ ต้นกระสังใช้ในการทดลองเพื่อสังเกตการลำเลียงน้ำ น้ำสี เช่นน้ำหมึกหรือน้ำยาสี เพื่อช่วยให้เห็นการเคลื่อนที่ของน้ำในต้นไม้ ภาชนะ ตัวแปรในการทดลอง 5.1 ตัวแปรต้น จำนวนระดับน้ำสีที่ลำเลียงขึ้นในต้นกระสัง 5.2 ตัวแปรตาม เวลาในการเคลื่อนที่ของน้ำสีขึ้นใบต้น 5.3 ตัวแปรควบคุมชนิดของต้นไม้ ต้นกระสัง ปริมาณน้ำสี อุณหภูมิ และแสงสว่างระหว่างการทดลอง ขั้นตอนในการทดลอง ติดตั้งต้นกระสัง ตัดต้นกระสังให้ความยาวเหมาะสม เตรียมน้ำสี เตรียมน้ำสีในภาชนะ จุ่มปลายราก จุ่มปลายรากต้นกระสังลงในน้ำสี สังเกตและบันทึก สังเกตและบันทึกการเคลื่อนที่ของน้ำที่ผ่านท่อไซเลมในช่วงเวลาที่กำหนด สังเกตสี
การบันทึกผลการทดลอง บันทึกระยะเวลาและระดับน้ำสีที่ขึ้นไปถึงในแต่ละส่วนของต้น สังเกตและจดบันทึกสีที่เปลี่ยนแปลงในส่วนต่างๆ ของต้นกระสัง สรุปผลการทดลอง น้ำสีเคลื่อนที่ผ่านท่อไซเลมในต้นกระสัง โดยอาศัยแรงดึงดูดจากการคายน้ำที่ใบจำนวน เอ้ยโทษครับ การลำเลียงน้ำและสารละลายเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจากรากสู่ยอดของใบพืช
อภิปรายผลการลำเลียงน้ำในพืชใช้ท่อไซเลมที่มีลักษณะเหมาะสมในการดูดซึมและลำเลียงน้ำ แรงดันน้ำจากการคายน้ำที่ใบสร้างแรงดันน้ำในท่อไซเลมขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง หากไม่มีแรงดันนี้การลำเลียงน้ำบนต้นจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อเสนอแนะ ข้อผิดพลาด เตรียมสไลด์ช้าเกินไป สมาชิกในกลุ่ม เด็กชายรณกร กฐินทอง เด็กชายธราเทพ จันทร์พุ่ม